วันนี้นะคะมาให้ความต่างของการใช้งานระหว่าง wait for and wait to ต่างหรือเหมือนกันยังไง ความเหมือนก็คือรอความหมายนะคะ รอเหมือนกันเลยค่ะ แต่การใช้งานนะคะ ถ้าเกิด wait for ตามด้วยคำนามค่ะ อาจจะตามด้วยคนนะคะ ตอนนี้ครูส้มกำลังรอเพื่อนอยู่ I'm waiting for my friend ตอนนี้ครูส้มกำลังรอพี่คนขับรถตุ๊กๆอยู่ที่จะมารับไปนะคะ I'm waiting for tuk-tuk driver to pick me up เห็นไหมคะ Wait for a driver, wait for my friend, wait for him, wait for her, wait for me, wait for ครูส้มตามด้วยคำนามทั้งนั้นแหละค่ะ แต่ถ้าเกิด wait to ตามด้วยกริยานะคะ รอที่จะทำอะไรนั่นเองค่ะ I'm waiting to hear from you ฉันยังรอฟังจากคุณอยู่เลยนะ I'm waiting to see you รอที่จะพบคุณนะคะ และตอนนี้กำลังรอที่จะไปบริจาคเลือด ครูก็จะบอกว่า I'm waiting to donate my blood. I'm waiting to donate my blood เห็นไหมคำว่า donate เป็นกริยาตรงนี้เอามาตามหลัง to ฟังมาถึงตรงนี้เข้าใจไม่เข้าใจเนี่ยก็ขอ test นะคะ ถ้าจะบอกว่าฉันกำลังรอให้ฝนหยุดตกจะได้โครงสร้างประโยคยังไงคะ ตรงนี้จะต้องใช้ความสร้างสรรค์ทำให้ประโยคมันถูกต้องนะคะ เดี๋ยวครูใบ้ให้ I'm waiting จุดๆ the rain to stop to หรือ for คะเม้นบอกเลยค่ะ ถ้าตอบถูกครู love ตอบผิดกดไลค์ให้นะคะ